เริ่มต้นจุดเริ่มต้น มีเพนกวิน 1 เสือดาวหิมะ 2 จิ้งจอก 3 robot 4 5 เป็นอะไรเอ่ยนะคะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Hello Ruby หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นพื้นฐานของ coding ค่ะ เขียนโดยคุณลินดา ซึ่งเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวฟินแลนด์นะคะ หนังสือเล่มนี้ถ้าอ่านเผินๆก็เหมือนจะเป็นนิยายทั่วไปค่ะ แต่จริงๆแล้วสอนหลักคิดเกี่ยวกับ coding เอาไว้เต็มเล่มเลยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย 22 กิจกรรม Unplugged Coding เพื่อเรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์การเขียนโปรแกรมและเทคโนโลยี หน้าแรกจะเป็นแนะนำตัวละครนะคะ Ruby วันเกิดวันที่เท่าไหร่ สิ่งที่สนใจคืออะไร มีนกเพนกวิน จังโก้ เสือดาวหิมะ robot จิ้งจอก บทที่ 1 Ruby คือใครนะ จะบอกเล่าเรื่องราวของรูบี้เด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง เวลาคุณพ่อคุณแม่บอกให้เก็บของเล่น เธอก็เก็บของเล่นทุกอย่างค่ะ แต่ว่าสีเทียนไม่ใช่ของเล่น เธอก็เลยทิ้งไว้ตรงนั้น บทที่ 2 เป็นคำใบ้ปริศนา คุณพ่อของรูบี้ได้ทิ้งโปสการ์ดไว้ว่า วันนี้ลูกจะได้ผจญภัยครั้งใหญ่ อย่ายอมแพ้จนกว่าลูกจะค้นหาของทุกอย่างได้ครบ ถ้าหากลูกมีความคิดมากกว่าหนึ่งอย่าง ขอให้เลือกอันที่ดีที่สุด ถ้าลูกต้องการความช่วยเหลือ จำไว้ว่ามันจะพบเพื่อนในที่ที่เราไม่คาดคิด พ่ออยากรู้แล้วสิว่าลูกจะหาเพชรพลอยพวกนั้นครบได้อย่างไร รักที่สุดพ่อ รูบี้ก็เลยเริ่มทำการวางแผนจากการไปคุ้ยถังขยะของคุณพ่อนะคะ และนี่ก็คือแผนที่ของรูบี้ค่ะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้น มีเพนกวิน 1 เสือดาวหิมะ 2 จิ้งจอก 3 robot 4 5 เป็นอะไรเอ่ยนะคะ แล้วก็มาที่จุดสิ้นสุดค่ะ นี่เป็นแผนที่ที่หลังจากรูบี้เริ่มการวางแผน และเขาก็เริ่มลงมือทำค่ะ โดยรูบี้เอาเชือกไปด้วยนะคะ ไปพบกับฝูงเพนกวินค่ะ รูบี้ก็ถามหาเพชรที่พ่อซ่อนไว้นะคะ เจ้าเพนกวินก็ช่วยกันคิดค่ะ ช่วยกันคิดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเพชรอยู่ในน้ำ รูบี้ก็ให้เจ้าเพนกวินช่วยดำน้ำลงไปหาเพชรค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเสือดาวหิมะนะคะ เสือดาวหิมะตอนนี้กำลังอารมณ์ไม่ดี รูบี้เลยเข้าไปพูดคุยถามค่ะ และสิ่งที่ทำให้เสือดาวอารมณ์ไม่ดี เพราะว่ามันมีสิ่งของแวววาวระยิบระยับทำให้เสือดาวแสบตา นั่นก็คือเพชรอันที่2นั่นเอง รูบี้ต้องคิดหานะคะว่าจะเอาเพชรลงมาจากหลังคาอย่างไร รูบี้หากิ่งไม้มาค่ะ แล้วทำเป็นบันได โดยใช้เชือกมัด แล้วก็เก็บเพชรได้แล้วค่ะ ต่อไปเป็นสวนและฝูงจิ้งจอก ฝูงจิ้งจอกกำลังทำสิ่งที่ยุ่งเหยิงมากเลยนะคะ รูบี้ก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ บอกว่าเธอเป็นคนปลูก พวกเธอจะต้องมีถุงใส่เมล็ดพันธุ์ ถ้าหลุมไหนว่างก็หยอดเมล็ดแครอทลงไป1เม็ด ถ้าหลุมไหนมีเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วก็ดูหลุมถัดไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแถว จากนั้นก็ทำแถวถัดไป ทำซ้ำแบบเดิม 5 ครั้งค่ะ แล้วจิ้งจอกก็เริ่มทำงานแบบมีระเบียบมากขึ้นนะคะ และในระหว่างขุดหลุมใช่แล้วค่ะ รูบี้ก็เจอเพชรเม็ดที่3แล้ว ต่อมาก็จะเป็นโรบอทค่ะ โรบอทกำลังยุ่งวุ่นวายกับการอบเค้กนะคะ รูบี้บอกว่าให้จดสูตรไว้ก่อน จะได้ทำเค้กได้หลากหลาย ถ้าพบสูตรที่ดีจะได้ทำได้สัก100ชิ้น แล้วรูบี้ก็เริ่มลงมือทำคัพเค้กค่ะ และรูบี้ก็ลองหาเพชรนะคะ แต่ว่าก็ไม่เจอเพชรเลย รูบี้ถือคัพเค้กไว้ในมือกล่าวขอบคุณโรบอทและออกเดินทาง เมื่อรูบี้กัดเค้กไป1คำ เธอก็ได้เห็นอะไรบางอย่างส่องประกายออกมา บทที่8 จังโก้นะคะ จริงๆ จังโก้มีเพชรอยู่ที่สร้อยคอของเขาค่ะ แล้วก็มีงูสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าไพทอนด้วย รูบี้อยากจะข้ามแม่น้ำไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาเอาไม้มาต่อกันเป็นแพค่ะ แต่พอลองเอาแพไปใช้มันกลับใช้ไม่ได้ค่ะ บทที่9 ปัญหา จังโก้ก็เลยบอกว่าให้ไพทอนช่วยลากแพไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ ตอนแรกรูบี้คิดจะขอเพชรสร้อยคอของจังโก้ แต่คิดอีกทีนึงไม่เอาแล้วดีกว่า ก็เลยเดินกลับบ้านค่ะ แล้วก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน จบแล้วล่ะค่ะ ข้างหลังก็จะมีกิจกรรมสนุกกับรูบี้และเพื่อน อันที่1 ทำความรู้จักรูบี้ ก็จะมีรายละเอียดของกิจกรรมการทำงานตามลำดับ หรือกิจกรรมที่2 การย่อยปัญหา หรือกิจกรรมที่3 การหาแบบรูป กิจกรรมที่2 เป็นเรื่องคำใบ้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายกิจกรรม มีถึง 22 กิจกรรมเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ราคาหลังปกอยู่ที่ 195 บาทค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เล่มเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ชอบหนังสือ Hello Ruby หรือเปล่านะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลย หรือว่าถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ